AEC ASEAN Economic Community หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งก็คือการรวมตัวกันของประเทศภายในอาเซียน เพื่อให้เกิดผลประโยชน์ต่างๆร่วมกัน โดยประกอบไปด้วย 10 ประเทศสมาชิก ได้แก่ประเทศฟิลิปปินส์ บรูไน อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเลเซีย พม่า ลาว เวียดนาม กัมพูชา และประเทศไทย การเกิด AEC จะส่งผลทำให้ประเทศเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางด้านการศึกษา เศรษฐกิจ และการคมนาคม ในด้านการศึกษาจะพบว่านักเรียนต่างชาติจะเข้ามาศึกษาในประเทศไทยมากขึ้น และประเทศไทยจะมีอัตราเฉลี่ยของโรงเรียนนานาชาติเพิ่มขึ้น 5 แห่งต่อปี ประเทศสมาชิกจะใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกันมากขึ้น ทำให้เกิดการเข้าใจกันมากขึ้น ในด้านของเศรษฐกิจ กำแพงภาษีภายในอาเซียนจะลดลงมากหรือไม่มีเลยตามข้อตกลงของอาฟตา ซึ่งอาฟตาก็คือเขตการค้าเสรีอาเซียน เปรียบอาฟตาได้เป็นร้านค้าลดราคา จะเห็นได้ว่าจะมีสินค้านำเข้ามาหลากหลาย ตามความถนัดของแต่ละประเทศ ซึ่งจะทำให้เราผู้บริโภคมีโอกาสในการเลือกสินค้าที่มีคุณภาพ และหลากหลาย โดยที่สำคัญในราคาที่ถูก การมีต้นทุนต่ำและมีเขตการค้าเสรีกับทั่วโลก ทำให้เกิดการลงทุนเพิ่มมากขึ้น ส่งผลทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศเติบโตมากขึ้น การกินอยู่ดีขึ้นและลดช่องว่างระหว่างฐานะ ด้านการคมนาคม ได้มีการพัฒนาทางหลวงอาเซียนตัดผ่านประเทศไทย พม่า กัมพูชา ลาว เป็นทางหลวงอาเซียน 23 สาย โดยทางหลวงอาเซียน 23 สายนี้ได้แบ่งออกเป็น 4 สายหลัก ซึ่งก็คือเส้นทาง R1 เส้นทาง R3 เส้นทาง R2 และเส้นทาง R10 ประเทศไทยถือเป็นศูนย์กลางของการขนส่งและการท่องเที่ยวภายในอาเซียน จึงถือว่าเป็นเครือข่ายการคมนาคมที่สมบูรณ์ที่สุด ทำให้เราสามารถเดินทางไปยังประเทศต่างๆภายในอาเซียนได้อย่างสะดวกง่ายดาย และในราคาที่ถูกลง แล้วคุณล่ะ พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แล้วหรือยัง?